ตอนนี้ทางช่อง dukdik ของเรามีเพจ Facebook กันแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับณดินแดนอิเซไคต่างโลกนะครับที่แห่งนี้ได้มีมนุษย์เอลฟ์ fairy ครึ่งคนครึ่งสัตว์ปีศาจภูตผีเทวดาแล้วก็เผ่ามารนะครับโลกที่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันนะครับแล้วการที่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างนี้ก็หมายความว่ามันจะมีสถานรื่นเริงอยู่หลายเผ่าพันธุ์ยังไงล่ะ <laughs> เปิดเรื่องมามันก็ดูไม่ค่อยจะดีแล้ว <laughs> อ่ามันออกแนวแบบจังลีจังลีแน่เลยตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งนะครับเหมือนจะว่ากำลังจะรื่นเริงจากบริการเสร็จเลยนะครับแล้วก็กำลังเดินออกจากร้านพอดีและไอ้หนุ่มคนนี้ครับก็คือสตังคุงนะครับพระเอกของเรานั่นเองครับเขาเป็นนักผจญภัยที่ชื่นชอบเผ่าเอลฟ์เป็นที่สุดนะครับแนะนำตัวกันได้ไม่ทันไรนะครับผมก็มีหนุ่มเอลฟ์ไอ้ผมเหลืองหัวเหลืองเนี่ยนะเดินเข้ามาหาสตังมันชื่อว่าเซล ดูเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนของสตังน่าจะเป็นก๊วนเที่ยวด้วยกันนี่แหละครับไม่ใกล้ไม่ไกล <laughs> ทั้งสองคนนะครับยืนคุยกันสักพักเนี่ยเจ้าเซลมันก็เลยได้ถามไอ้สตังนะครับว่าเข้าร้านของเอลฟ์จริงๆแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าพวกหล่อนนี่แก่ชิบหายเลย <laughs> อายุห้าร้อยปีแล้วนะอ่าอายุเท่าแม่นายสิบคน <laughs> อย่างแก่ไอ้สตังเนี่ยมันก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะมันชอบใจนะมันสเปคมันเลยนะเห็นอย่างเงี้ยมันก็ยังดูสาวๆอยู่ไม่เป็นอะไรหรอกเซลมันก็บอกนะว่ากูหลังไม่เข้าใจรสนิยมมึงจริงเลยห้าร้อยปีนะเว้ยแม่มึงสิบคน <laughs> โคตรแก่ห้าร้อยปีแต่ก็ยังสาวยังแซ่อยู่นะภายนอกผมก็ได้ละกันเนาะผมก็ข้างสตังค์ไว้ <laughs> ทันใดนั้นเองนะครับก็มีมนุษย์ป้าแก่ๆนะครับมาทักทายลูกค้าประจำซึ่งลูกค้าประจำคนนั้นมันก็คือเจ้าเซลล์ของเรานั่นเองนะครับแล้วดูหน้าสตังค์แล้วดูหน้าแอด <laughs> นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยอืมรสนิยมใครรสนิยมมันละกันต้องไม่ว่ากันแล้ว <laughs> กุมขมับแบบหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ได้มาดื่มกันที่ร้านประจำนะครับแล้วก็ถกเถียงกันนะครับว่าเอลฟ์หรือว่ามนุษย์นะครับอันไหนมันดีกว่าอันไหนมันแจ่มกว่ากันนะครับโต้เถียงกันไม่จบสักทีนะครับก็เลยหันไปหาคันซานกับบรูซนะครับผมเพื่อให้ช่วยตัดสินเพื่อนของพวกเขาทั้งสองคนนะครับเพราะว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันก็โชกโชนเหมือนกันนะเที่ยวกันเออบึ้มบั้มซัมเบ้อยู่ซึ่งสตังนะครับก็ได้ให้เขียนรีวิวเนี่ยลงในกระดาษนะครับพร้อมลงคะแนนด้วยซึ่งหัวข้อก็คือบริการของเอลฟ์อายุห้าร้อยหรือว่ามนุษย์อายุห้าสิบนะครับคันซานกับบรูซนะครับก็มีคิดกันเล็กน้อยนะครับก่อนจะเริ่มลงมือเขียนไอ้สตังเนี่ยมันก็โม้ใหญ่เลยนะครับว่าเอลฟ์เนี่ยมันดีอย่างงู้นอย่างนี้มันจะไปชนะได้ยังไงนะเอลฟ์มันออกจะแจ่มแหลมขนาดนี้ยังไงมันก็ชนะผมก็คิดว่ายังไงก็ชนะมันก็แจ่มขนาดนี้ <laughs> คนมันชอบทุกคนก็พยายามเขียนรีวิวออกมาให้เป็นอย่างดีที่สุดนะครับเขียนว่าเอลฟ์ดีอย่างนู้นมนุษย์ดีอย่างนี้บ้างนะครับคนก็มาดูกันมุงเต็มเลยนะไม่รู้มาดูอะไรกันนึกว่าคนต่อยกันสรุปผลออกมานะครับมนุษย์มันดันกินขาดซะงั้นหน้าไอ้สตังค์นี่แบบแล้วหน้าแอดนี่ก็แบบเชี่ยเอลฟ์แพ้ <laughs> มนุษย์ป้าชนะป้าแก่ๆชนะเฉยวันต่อมานะครับสตังกับเซลเนี่ยก็ได้ไปเดินเล่นกันในป่านะครับพลางคุยเรื่อยเปื่อยกันไปนะครับจนได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากในป่าทั้งคู่เนี่ยเลยรีบวิ่งเข้าไปดูทันทีนะครับซึ่งในที่ที่มีเสียงร้องนั้นนะครับก็มีปีศาจตัวหนึ่งนะครับกำลังจ้องเล่นงานน้อนเทวดาตัวน้อยๆอยู่และสตังกับเซลนะครับก็ได้โผล่มาช่วยได้ทันเวลาพอดีพอทั้งคู่จัดการปีศาจสำเร็จนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกูจะกลับบ้านไปตีหม้อต่อ ชีวิตพวกมึงมันคิดกันแค่นี้จริงๆวะเนี่ยช่วยเสร็จไม่ไม่ดูดำดูแดงไม่ดูอาการ <laughs> อย่าไปตีหม้ออย่างเดียวเลยน้องเทวดานะครับก็บอกว่าอย่าพึ่งไอ้เหี้ยมาคุยกันก่อน <laughs> อ่ามาคุยกับพวกคนอ่าน้องก็บอกว่าพวกเองสองคนเนี่ยเป็นนักผจญภัยที่เก่งมากนะให้แบบกูติดตามไปด้วยหน่อยได้ไหมสักพักหนึ่งก็ยังดีเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องเนี่ยวงแหวนของน้องเนี่ยพังอยู่นะครับทำให้น้องเนี่ยไม่สามารถใช้พลังใช้เวทมนต์ได้จึงไม่สามารถทำให้น้องเนี่ยกลับสวรรค์ได้นะครับผมซึ่งก็อยากจะอยู่ด้วยจนกว่าน้องจะหายดีนะครับแล้วก็ให้ดูแลกันสักนิดนึงอ่าทั้งสองคนนะครับก็เลยใจอ่อนนะครับก็บอกว่าโอเคก็ได้ก็ได้เซลซีจริงแต่ถ้าหายดีเมื่อไหร่นะครับก็อย่าลืมพาไปเที่ยวที่สวรรค์กันด้วยพอน้องได้ยินดังนั้นนะครับนะก็เกิดสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพวกคุณถึงอยากไปสวรรค์กันเหรอซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันจะไปตีหม้อบนสวรรค์ อ่ามันก็บอกมันจะไปตีหม้อกันไอ้สตังกับเซลนะครับมันก็เลยนึกสงสัยนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเพราะว่าแยกไม่ออกด้วยความที่น้องรู้ทันนะว่าไอ้สองคนนี้มันสันดานเป็นยังไงอ่ามันก็เลยบอกว่าน้องเป็นผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วน้องมีสองเพศในตัวนะครับไม่งั้นคงโดนไอ้พวกนี้นี่ ลุมแล้ว <laughs> คาป่าคาเขาเลยไม่ทันไรนะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันก็บอกว่าจะพาน้องไปเที่ยวนะครับ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวแบบไปกินข้าวเดินเล่นนะไปเที่ยวแบบไปเที่ยวจริงๆตามสไตล์พวกมัน <laughs> น้องแบบใสๆไม่รู้เรื่องอะไร รู้จักกันได้ไม่ถึงสองนาทีพวกมันเอาเลยน้องก็แบบใส่ซื่อนะใส่ซื่อมากๆบอกว่าแบบนั้นมันจะดีจริงๆเหลือไปที่แบบนั้นมันไม่ดีนะมันอาจโคจรแต่ด้วยความจันรีจันไรของพวกมันนะมันก็ไม่ฟังหรอกมันจะไปอยู่ดีอ่าแถมเข้าร้านไปก็บอกสั่งแหลมๆให้น้องคนนี้ด้วย <laughs> อ่าต้องพามาเปิดโลกน้องออกมาจากร้านแล้วก็แบบว่าวงแหวนแดงเลยหน้าไม่แดงด้วยงงเหมือนกัน <laughs> เออเทวดาสุดแสนจะบริสุทธิ์ตอนนี้ได้เข้าตี้จันไรเป็นที่เรียบร้อย <laughs> อ่าปาร์ตี้บวกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจากนั้นนะครับสตังค์เนี่ยก็ได้ฝากน้องเทวดาตัวน้อยเนี่ยให้ทำงานที่ร้านเหล้าประจำของเขานะครับที่เขาชอบไปดื่มกันซึ่งผมลืมบอกไปนะครับทุกคนว่าน้องเทวดานี่ชื่อว่าคริมนะครับผมน้องคริมซึ่งภายในร้านนี้นะครับเป็นร้านเหล้าบาร์ธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีบอร์ดอันนึงนะครับเอาไว้บอกข่าวสารเพื่อที่จะได้เอามาหาเงินนะครับเพิ่มเติมคือมันเป็นรีวิวของไอ้พวกแก๊งจันไรนี่เข้าไป คนแห่มาดูมากกว่ามาหางานอีก แถมดูเหมือนว่าการเขียนรีวิวของพวกนี้นะครับทำให้พวกสตังค์เนี่ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากมายครับ แต่ไอ้พวกนี้มันก็ดันฉลาดนะครับ เอาเงินไปต่อยอดนะไปทำรีวิวเพิ่ม โอ้โห ไปเที่ยวกันเสร็จกลับมานะ ก็มาทำรีวิวกันอย่างเอาเป็นเอาตายมันขมักเขม้นอะไรกันขนาดนั้นนะครับ และเรื่องราวของตอนที่หนึ่งกับเหล่าแก๊งนักรีวิวสุดเทพซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ดี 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 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับในตอนที่หนึ่ง ไว้เจอกัน part หน้าครับทุกคน บ๊ายบาย
ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม